นี่โรงงาน เดี๋ยวนี้จัดไอ้นั่นไม่ได้เนี่ย ก็ไปจัดนู่นกินเลี้ยงที่นู่น
อันนี้อยู่บนหอคอยใช่ไหม
อ๋อนี่หอคอยนี่ก็
เสียงดังไม่ได้นะ
ฮะ
อธิบายว่า
เออ
นะนะโรงงานกูอยู่แล้วนะ <laughs>
โรงงานเนี่ยตุ๊ก เด็ก เสียงมันดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เออ
พี่แจ๋เลยต้องไป
อ๋อ
อืม
จัดที่วัด
นี่นะใกล้ๆโรงงาน
อยู่แถวนี้
ว่าไอ้
เออ
เออ
กี่แก้วที่ที่ยี่ยี่ยี่สิบสี่
บริษัทที่ทำงานอยู่ใกล้ๆนะ
แบบนี้ก็มาเที่ยวได้ทุกวัน
ป่าในกรุง
เนี่ยเราขึ้นไปข้างบนจะเป็น
ตรงมุมสูงมุม
สี่แยกอะไร
สกายวอล์ก
เออ
อยู่ที่สี่แยก
แถวนี้ไม่ค่อยมีตึกนะ ตึกสูง
อ่ามันจะมีบางมุมที่เป็นหมู่บ้าน
ก่อนมันต่ำกว่าใช่ไหม
ฮะ
อย่าง
เออ
เมื่อก่อนมันต่ำกว่า
โซน
บันได
เออ
ทาง
ทางเดิน
เออเออมันตามมา
เดิน
เราเรา
ไอ้นี่มันตามกว่าไงเพราะนั้นกูมาแบบ
เคยถ่ายติดหมู่บ้านไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เปิดไม่ไหมน่ะไอ้เอ็มเอแค่อายุสิบ
อืม
ห้าสิบหกเองอ่ะ คุณมาทำงาน
นั่นไงนั่นไงหมู่บ้าน
อยู่กรุงเทพ
อืมก็หมู่บ้าน
ทำงานกรุงเทพตอนแรก
ที่มันเป็นหมู่บ้าน
ๆมีแต่หมู่บ้านเป็นหมู่หมู่บ้านเป็น <laughs> เออ
เขต
หมู่บ้าน
กรุงเทพ
ประเวศแถวประเวศ
ล้อมรอบ
แต่มันก็มีเลยนี่
แถวลาดกระบังแถวนั้นออกไปทางนี้
โอ้นี่หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านเต็มเลย
สุขาภิบาลสอง ไปดู สามสิบองศาวนรอบนี้ได้เลย แต่ก็จะรับ รับคนได้ไม่เยอะประมาณสักสิบห้าคนนะ
ประมาณสิบห้าคน
คงจะไม่มีอะไรก็จะให้ดูป่า
<laughs>
อันนี้ก็ให้ดูป่า
เดี๋ยวปลาปลาในคลองนั่นเนี่ย
ให้ดูคนเดินสกายวอล์ก
ตัวจิ๋ว
ก็คือ
นี่เหมือนแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรือว่าไปตอนกี่โมงเนี่ย
กลับมาก็เย็นแล้ว สี่สามโมงสี่โมงกว่า
อ๋อ
อืมเนี่ยเราก็จะมาชมวิว
ก็ต่อจากอันแรก
สาม ร้อยหกสิบองศา ก็จะเห็นคนเดิน อยู่ที่สกายวอล์กด้านล่าง
เล็กๆนั่น
อืม
<laughs> โอ้โห
สูงไม่สูงก็ดูขนาดตัวคนแล้วกัน
ป่าในกรุง
ไม่แนะนำสำหรับคนกลัวความสูง
ขนาดตึก ตึกยัง ดูต่ำกว่าเยอะ <laughs> ก็จะเป็นอ่า
อ๋อมันเป็น
วงเป็นวง
พื้นวงกลมเลย
วงกลมรอบ
เออ
เดี๋ยวคิดมา คิดอยู่
สามารถดูได้รอบเลย
อืมรอบรอบจุดสามร้อยหกสิบองศา ทีนี้เราก็จะ พาเดินลงให้ตาลาย
ลง ตอนลง ไม่เท่าไหร่ <laughs> รู้สึกตอนขึ้นจะใช้แรงเยอะหน่อย
อืม เดินวนก็ตาลายเลยนะนี่
วันนั้นทำไม ทำไมถึงได้ไป
น่าจะกลับมาจากชลบุรี
อ๋อ
แล้ว พี่เขาบอกเขาชวนไกด์เขาชวนว่า แวะเที่ยวป่าในกรุงไหมเออ
ทางนี้งงไหมป่าในกรุง
เออ อันนี้รู้จักอยู่แต่ว่า
อ๋อ
ว่าจะหาโอกาสไปยังไม่ได้ไปก็
อันนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหม
ก็คือเออถือว่าเป็นจังหวะ ไหนๆก็ผ่านแล้วก็เลยแวะ
เออ
แวะเข้าไปเที่ยวดู แต่ก็น่าจะเป็นช่วง หน้าร้อนช่วง ช่วงเมษา
โอ้สงกรานต์พอดีอ่ะ
อืม
ลูกนะครับ
แต่ก็ต้นไม้ ร่มรื่นอยู่
อืม
มีลมมีอะไรพัดตลอด
ขึ้นก็นานแล้วตอนลงรู้สึกมันจะนานกว่าอีกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เราจะเดินวนลงไปข้างล่างเลยจะเลยไม่ย้อนกลับไปทางสกายวอล์ก
อ๋อ ไม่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 ไปทางนั้นแหละ
จะ ลงสุด หอคอยเลยอ๋อ
นี่ไงทางไปสกายวอล์ก แต่เราจะลงไปข้างล่างเลย
จะลงไปข้างล่างเลย ไปสุดทางแล้ว
เออ ในที่สุดก็ถึงสักที แล้วทางไปทางไหนเนี่ย อ้าว
อันนี้ทางออก อันนั้นเป็นสกายวอล์ก
อืม
นี่เราก็เดิน
อ๋อนี่มี
ข้ามลำห้วยลำคลอง
มีสะพานข้ามน้ำอยู่ น้ำนี่มีตลอดปีปะเนี่ย
น้ำก็มีเพราะว่ามันมันก็เป็นเหมือน เอ่อ บ่อน้ำบ่อน้ำที่สร้าง
อ๋อ
มันก่อสร้าง
ทางเดินก็ปูแผ่นหินไว้ด้วย
ใช่ ปูให้ทางเดินสามารถจริงๆก็เดิน รอบๆ ป่าได้ ทีนี้เราจะเดินย้อนกลับไป มันเป็นสังคมพืชชายน้ำ
อืม มีพันธุ์พืชต่าง
หอหอหอสูงมาก ยี่สิบสามเมตร ก็ร่มรื่น ไม่ต้องกลัวหลงเพราะเรามีไกด์
ๆรู้สึกมันจะชันขึ้นหรือเปล่า อ๋อหรือว่าเป็นเนิน
เป็นเป็นระนาบเดียวแหละแต่ว่าอาจจะเป็น กล้อง
กล้องมันหลอกตา
มันจะเป็นพืชชายน้ำ
ฮะ
เราก็จะวนกลับไปตรง หอนิหอนิทรรศการพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ อ๋อ
ทางขวามือก็คือที่เราเดินเข้าไปเดินสกายวอล์คครั้งแรก
อันนั้นตรงคลอง ใช่ใช่ จำคลองตรงนี้ได้
กว้างอยู่เหมือนกัน สิบสองไร่ โดยประมาณ
อืมประตูทางเข้า มีตะกร้าใส่ร่มด้วย
อ่ามีมีร่มให้ ให้ ในกลางอยู่
อันนี้ที่เราเดินมาที่แรกเนี่ย
อ่าใช่ มีทางไปห้องน้ำ
โอ้ ตรงนี้เลยเหรอ
มาในเป็นห้องน้ำ
<laughs> ไม่ใช่นะอันนั้นยืนชมวิวเฉย